แล้วนะครับ ตอบชัดนะครับว่า ยังไม่ใช่แฟน
อ้าว
เอ้า
ยังใช้คำว่า
ยังนะครับ อย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะฮะฝ่ายหญิงก็ปัดมาให้ถามฝ่ายชายนี่แหละ ล่าสุดเจอหน่องนะครับ ก็ถามถึงสถานะของทั้งคู่ เจ้าตัวก็เผยว่ารู้จักกันมาสักพักหนึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับ ส่วนสถานะเจ้าตัวบอกว่าสาวแพรวาเนี่ยเหมือนตู้เพลงเคลื่อนที่ของตัวเอง ถามว่าใช่แฟนไหมบอกไม่ใช่แต่มากกว่าเพื่อน นะฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับ ครอบครัวก็ทราบไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
รู้จักกันอยู่แล้ว จากที่ไปทำงานที่เกาหลีด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้แบบมาเจอกันหรือเป็นเหมือนกับมา hang out อะไรกันอย่างนี้จะไม่มีแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ เมื่อช่วงต้นปีฮะเหมือนกับน้องเขาติดต่อมาถามเรื่องงานเรื่องหนึ่งผมก็อ่ะเหมือนกับติดต่อคนที่เขาจะคุยงานด้วยไปให้แค่นั้นเองครับ
เราเริ่มจีบเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยป่ะคะ
เดือน3อะไรเงี้ยครับ
อะไรที่เป็นจุดรู้สึกว่าอยากคุยกับน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีคนคุยอยู่ด้วยผมก็อ๋อก็เหมือนกับก็เหมือนกับน้องเขาก็น่ารักดี
แสดงว่าเราก็จีบเขาก่อนแหละ
ก็ใช่ครับถ้าพูดตามความจริงเลยคือตอนนี้ น้องเขาเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ของผมแล้วกัน
ยังไง
ต้องหยอดตังค์ถึงจะร้องเหรอ
คือจริงๆคือด้วยความที่ตอนนี้คือแบบเจอกันทีไรคือน้องเขาจะร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยร้องคือเหมือนกับแหกปากไปเรื่อย เหมือนกับจะหยุดก็ไม่ได้อะมีความสุขดีครับมีความสุขดี
จริงๆถ้าคนจะใช้ว่าคำว่าแฟนเลยอย่างเงี้ยเราติดไหมครับหน่อง
ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะ มันยังไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ เพื่อน
มันอยู่ในขั้นของการ
มันก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษากำลังพัฒนาแหละ ผมจริงๆก็ไม่ได้รีบอะไรเอาตรงนะก็คือรู้จักกัน ช่วงก่อนโควิดแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับประเทศก็ปิดประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับเพิ่งได้มาเจอช่วงหลังๆนี้เอง
ตัวแพรวาเองก็บอกว่าแบบได้มีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้วได้เจอ
กับครอบครัวแล้ว
ประมาณเดือนที่แล้วผมก็ชวนไปกินข้าวแค่นี้
มาแนะนำ
ในฐานะ
ว่าอะไร
แม่เขาก็รู้จักอยู่แล้วครับว่าคนนี้คือแพรวา
ครอบครัวเรา
เรียกครอบครัวดูสิ
เปิดรับต้อน
จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ
แต่แพรวาบอกว่าอยากรู้ว่าคุณแม่แบบไฟเขียวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ถามแม่ครับ
เราไม่คุยเรื่องความรักกัน
อ๋อจริงกับแม่เหรอ คือจริงๆเรื่องนี้กับแม่ก็คุยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้คือด้วยความที่ถ้าเกิดว่าแม่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คงเป็นอย่างนั้นมั้งตอนนี้มันก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่จะต้องมาหยุด
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ